สวัสดีครับ ผมนนทบุรีจาก Nitedgags Production ครับ
ผมมาในพงศธรพงศธรจูงใจครับ
ค่ะแก้มปุญญนุชสุวรรณค่ะ
ครับผม
<laughs> กระชุบกระชวยอีกแล้ววันนี้
นี่คือ ครับ นี่คือ Reaction อีกแล้ว
ใช่
นี่คือรายการที่เราจะ Reaction เพลงและมิวสิกวิดีโอที่เพิ่งปล่อยมาใหม่ หรืออาจจะไม่ได้ใหม่เท่าไหร่สำหรับพวกเรา 3 คนครับ บอกก่อนครับ Reaction ที่ผมกำลังจะที่จะให้ทุกคนได้ดูต่อไปนี้ เป็นซิงเกิลลำดับที่ 10 ของ BNK48 มหาอำนาจไอดอลแห่งสยามประเทศครับ และวันที่ปล่อยคือวันที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ 2 มิถุนายน 2021 หากคุณจำไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องปล่อยวันที่ 2 มิถุนายน กรุณาย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อปี 2017 ครับ BNK48 เดบิวต์สมาชิกรุ่นที่ 1 อย่างเป็นทางการเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ครบรอบ 4 ปีก้าวเข้าสู่ขวบปีที่ 5 ครับ และวันนี้ครับในเมื่อวันปล่อยเมื่อซิงเกิล 10 ปล่อยวันที่ 2 มิถุนายนใช่ไหมครับ เราก็จัดการ reaction มิวสิกวิดีโอสิครับ เพลงนี้ครับ เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเธอเป็นซิงเกิลลำดับที่ 10 อย่างเป็นทางการ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ดีอะ
ดีอะ
สำหรับผมครับ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของ BNK48 อย่างแท้จริงฮะตามมาจะเข้าปีที่ 4 แล้วเนี่ยตอนนี้ พี่เพชรล่ะพี่
จริงๆก็อย่างที่ผมเคลมใน l o d i c a p Game of Idol นะครับ ผมก็นั่งหน้าสลอนแล้วพูดว่า ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ตามไอดอลมากมายถึงตามก็ตามไม่มากครับผม แก้มล่ะ
แต่แก้มล่ะ
เออหนูไม่ตามไอดอลเลยค่ะเออหนูไม่ตามไอดอลเลยค่ะเออหนูไม่ตามไอดอลเลยค่ะ เป็นคนนอกแท้ๆเลยค่ะ
วันนี้โชคดี
ผมบอกเลย วันนี้โชคดีมาก เพราะเรากำลังจะป้ายยาคุณเดี๋ยวนี้แหละ บอกเลย จบ reaction รอบนี้ ถ้าไม่โดนใครสักคนตก ถือว่าใจคุณโคตรแข็ง ถือว่าใจคุณโคตรแข็ง ถือว่าใจคุณโคตรแข็ง
<laughs>
ให้รู้ไว้เลย เอาละ หลังจากเราหลบ spoil มาตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งของวันนี้นะครับ ของวันที่ถ่ายทำคือวันที่ 2 มิถุนายน
ตอนนี้2 ทุ่มครึ่ง
จนถึงเวลานี้ครับ 20:32 น. local time ที่จันทบุรีนะครับ มา เชดโด โอ้โห ชุดสวยมาก
อยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหมคนนี้ยังมองอย่างดี นานๆแบบนี้จะลายอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไงเธอมีเสน่ห์เหลือเกินใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่คนนั้นดูไม่พูดไม่จาแต่มองดูไปสักพักคุยมีสไตล์ฉันขอสักแซ่บอย่างเดียวอ่ะแค่นี้พออีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่ลายใจ
โอ้โห
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้วโอ้ baby ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอลโอ้
เฮ้ยคือการตัดต่ออะไรคือดีมากเลยนะ มูฟมาดีมากเลยอ่ะ
baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงอาตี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 อา วายตายแล้วตายแล้ววันไหวจะใครผ่านมาผ่านไปก็ตกหลุมรักเขาเลยไงได้สเปคหนึ่งไม่ค่อยมีงานดีแบบเนี้ยว่าไปเจอคนนั้นดีแต่พอวันนี้ก็ชอบคนใหม่
อ้าวอย่าบดอย่าบด
มีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆและได้ไออุ่น
ชอบคำว่าอย่าบดตรงที่เป็นวิชวลของแก้ของพี่แก้วอ่ะ
คนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีไม่ได้ เมา
โอ้
กันก็แค่มโนให้เธอเป็นพองโตก็เท่านั้น
ยัง
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝันได้ไหม แค่ได้เห็นหน้าที่อยากจะเพลงมา baby boy อยากจะแค่ไม่ห่วงอยากจะหยุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนฉันขอแค่ได้มโนพัฒนาโดนโดนทุกคนจะบอกฉันอะไรก็ใครจะรู้บ้างไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้วโอ้
เฮ้ยตอนรับดีมาก
baby อย่าทำน่ารักฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอลโอ้ baby เข้ามาทักฉัน
โอ้โบแก้วโบแก้วไอ้เหี้ยโบแก้ว
ต้องทำตัวยังไง เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว
แต่ปีนี้ชุดเต็มเพลงนี้สวยนะพี่
โอ้ baby อย่าทำน่ารักฉันแค่ใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอลโอ้ baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงอาตีอาตีอาอาตีอาตีอาตีอาอาตีอาตีอาตีอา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 ตีอาตีอาตีอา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 
ซื้อคนซึนกับคนซึนมาเจอกัน ว้าว ว้าว เอาละทีนี้มาดูเรื่อง คอมเมนต์ของพวกเรา3คนกันบ้างว่าหลังจากดู MV ครั้งแรกแล้วเป็นไง แก้มเปิดก่อนคนแรกในฐานะที่ไม่ได้ตามไอดอลเลย
เอออย่างแรกหนู <laughs> ว่าชุดดีมากเลยค่ะ คือชุดแบบออกมาเหมาะกับแต่ละคนนะคะแบบเหมาะกับบุคลิกของแต่ละคนแล้วก็ หนูว่าสไตล์ MV ก็น่ารักดีค่ะแล้วก็เออหนูชอบแรปของพี่ปันมากเลยค่ะ <laughs> แรปดีมาก
เดี๋ยว
แรปดีจริงๆ
ตัวเรื่องตัวเพลงล่ะเป็นไงมั่ง หลังจากเพราะว่าแก้มยังไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนที่ไม่ใช่ตัว audio ฟังเพลงครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกไงมั่ง
<laughs> ก็ เออ มันก็มีความญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เออ ก็ตามสไตล์ BNK เลย
ประมาณนี้นะฮะเอาละ
ก็ แรปดี
แก้มต่อ
แล้วก็ผสมผสานแรปได้ลงเนี้ยชอบความครีเอทีฟ
เออ
อ่ะตามผมมั่ง สำหรับผมเนี่ยนะที่ผมตาม BNK48 มา ปีนี้เข้าขวบปีที่4จะเข้าขวบปีที่4ประมาณตุลาคมนี้ สำหรับผมในนะที่ผมฟังเพลงนี้ในฐานะที่เป็นซังซีมิ่งมาก่อนที่จะได้ดู MV เนี่ย เพลงสนุก มีความมันอยู่ในตัวคือมันมีความกลิ่นอายเป็นญี่ปุ่นอย่างที่แก้มบอกอยู่แล้วแต่ว่าตัวเพลงเนี่ย ผมชอบตรง ท่อน pre-hook ที่คือว่าเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว โหเพลงนี้ใช้จีบได้ครับ
ครับ
ผมว่าตั้งแต่ท่อน pre-hook ยัน hook จบอ่ะ เอ้ย pre-hook อย่างเดียวอ่ะ ใช้จีบแฟนได้นะสำหรับผมนะผมใช้จีบเพลงนี้ใช้จีบแฟนได้เลย ส่วนตัว MV ก็ ชุดโอเคชุดสวยดี ชุดเซมสวยมากแล้วก็ เชอร์ซิกน่ารักมากครับผมเชอร์ซิกน่ารักมากครับผมขอบคุณครับ คือนี่ทำไมผมต้องบอกว่าเชอร์ซิกน่ารักมากพอดีผมเป็น shipper ของพี่เชอร์กับ พี่สิกนะครับแล้วก็ผมในวงนี้ผมคามิมิวสิกครับผม
เงา
เอาล่ะพี่เพชรบ้างฮะ
คือ ได้ฟัง audio อ่ะ ดีอะสมชื่อ MV ตบเข่าฉาดเลย สุดทุกอย่างโอเค ผมว่าตอนเนี้ย BNK ลุ้นล้านวิวได้เลยนะ ตอนนี้ลุ้นอย่างน้อยล้านวิวได้เลย
ครับ
และ
แต่จะล้านวิวในกี่เดือนเดี๋ยวรู้กัน
โอ้ยอย่ากี่เดือนเลย ผมว่ากี่ไม่กี่ผมว่าควรเปลี่ยนเป็นว่ากี่วันดีกว่า
ก็ไม่แน่นะพี่
แล้ว ผมไม่รู้นะ ผมนั่งคุยกับนนท์น่ะ ตอนเนี้ยพี่ว่าแก้มไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมีการจริง ๆ แล้วในวงการ T-Pop จะมีการแข่งขันรายการหนึ่งครับ เป็นการแข่งขันโดยใช้หลักการจัดอันดับเนี่ยครับนนท์อธิบายดิ มันคืออะไร
T-Pop Stage ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ้าวเฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแก้มรู้ได้เหรอ
อ้าวหนูก็ดู Workpoint
<laughs>
ไม่ค่ะเออมันก็มีแบบวงศิลปินวงแหละวงที่หนูไปที่ไปออกอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ตามอยู่ค่ะ
อ๋อ
ครับ <laughs> ได้ข่าวว่าตอนนี้ฉายวนแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย ผมว่านะ ผมว่าถ้าดีอะขึ้น T-Pop Top 23แล้วก็สามารถอยู่ทรงจนถึง top 10 ได้อะ ผมว่ามีสิทธิ์ถึง top 10 นะ
ครับ สามอันดับไม่สามอันดับตอนนี้ไม่หวังใช่ไหม
ไม่ได้คาดหวังแล้วครับเพราะว่ามีเพลงหนึ่งนะครับก็
น่า
ได้อันดับหนึ่งมา1เดือนเต็มแล้วนะครับผมเอาละตามธรรมเนียมของรายการ Reaction อีกแล้วเราจะแจกคะแนนกันครับ0ถึง10แก้มเด็กสุดของวันนี้กี่คะแนน
ถ้าตัดความแบบความรู้สึกส่วนตัวหนูว่าประมาณ8ค่ะ
8คะแนนโอเคพี่เพชรกี่คะแนนครับ
ก็ใช้คำว่าตอนเนี้ย BNK ทำผลงานได้ดี แต่ผมยังไม่รู้ว่าถ้าวันหนึ่งสามารถกลับขึ้นไปไลฟ์ได้เนี่ย ผลงานจะเป็นยังไง แต่โดยรวม MV ชอบเพลงชอบ แต่ที่พูดเมื่อกี้ว่าถ้าวันหนึ่งกลับมาไลฟ์ได้ กลับมาโชว์ไลฟ์ได้เนี่ย มันจะเป็นยังไง พี่กำลังหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ย T-Pop Stage กลับมาถ่ายทำได้อะเฮ้ย พี่ว่าน่าสนุกนะ โชว์เนี้ย แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่า T-Pop Stage เริ่มฉายวนแล้วครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ฉายวนกำลังจะฉาย EP 3วนแล้วครับ และสำหรับคะแนนครับ พี่ให้เลยครับ 8.5 ครับ
ส่วนของผมไม่ได้อวย แล้วก็ผมพูดในนะที่ตาม BNK มา4 ปีกำลังจะเข้า4 ปีเพลง กับมิวสิกวิดีโอ ให้คะแนนเท่ากันครับ 8.25 คะแนนครับ
อืม
เพลงดี MV ดีทุกอย่างดี แต่ผมจะไม่บอกว่าอีก1จุดเท่าไหร่จริงจุดเท่าไหร่ไม่รู้คะแนนที่ตัดไปมาจากอะไร ขอเป็นข้อมูลความลับส่วนตัวนะครับ ขอไม่บอกนะครับผม
ครับ ครับแต่โดยรวมคุณภาพ
สรุป ดีสมชื่อครับ
ครับ
เรียบร้อยครับสำหรับ Reaction อีกแล้วใน episode นี้นะครับ ถือว่าเป็น Reaction อีกแล้วอย่างเป็นทางการ episode ที่ 2 เพราะว่ามันจะมีคลิปหนึ่งคือหายแซ่บหายสอนของ SY51 นะฮะ
นั่นคือฝั่ง My Name is พงศธรแล้วของนนท์ก็จะเป็น ท่าไม้ตาย
ครับ แต่คลิปนี้ก็คือจะลงช่องพี่เพชรเหมือนเดิมนะครับผม
พี่แบกรับความเสี่ยงนะโอเคได้
โอเค
แบกรับความ
ผู้ชมครับ แน่นอนครับว่า
ก่อนอื่นครับ เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดว่าแก้มมาจากไหนแก้มมาท่าไหนมาเจอเราได้คุณผู้ชมครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับ ใครได้ติดตามรายการประกวดหาศิลปินไอดอลชื่อรายการ Idol Paradise นะครับย้ำว่า Idol Paradise นะครับไม่ใช่อีกรายการหนึ่งนะ
ครับ ไม่ใช่โบอีฟแล้วก็ไม่ใช่ลูกทุ่งไอดอลที่อยู่ช่องมากสีด้วย
For Idol Paradise ครับ แก้มคือ1ใน50คนที่ได้เข้าแข่งขันและหลุดไปถึงเซมิ ครับ
คนคนเดียวกัน
ซึ่ง
และ ใช่ครับที่ผมต้อง summon เกมมาเพราะว่า เรากำลังจะทำ Idol Paradise Tournament Recap ซึ่ง วันที่เราถ่ายทำ Election อีกแล้วนั้น คือการซ้อมย่อยอย่างเป็นทางการ และเราจะถ่ายทำจริงในวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายน แต่ครับรายการจริงเราจะ on air ในวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 1 ทุ่มตรง ทาง YouTube ของผมเองครับ Nitedgags Production ผมพร้อมแบกรับความเสี่ยงสำหรับ IDP Recap นะคะ
แล้วก็
ส่วนทาง Podcast Version ครับ ไปฟังได้ในทุกช่องทางของ Lodicap Podcast นะครับ Google Podcast Apple Podcast Spotify Pocket Cast Radio Public แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะพี่
เอาเป็นว่า มัน6ตัวแต่ว่าเอาเป็นว่าหลักๆ3ตัวคือ หลักๆ3ตัวคือ Anchor Spotify Google Podcast ฟังได้แน่นอน
ไปรอติดตามได้นะครับ 19 มิถุนายน 1 ทุ่มตรง เจอกับผมได้นะครับ ทั้งผมพี่เพชรและแก้ม แน่นอนครับว่าเพชรแก้มนนท์จะขนมาเล่าให้ฟัง
ครับ
19 มิถุนายนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ My Name is Pongsatorn นี่กัส Production แล้วก็แก้มปยนุชได้นะครับ Facebook พี่เพชรก็Facebook Page My Name is Pongsatorn YouTube My Name is Pongsatorn ช่องนี้แหละ IG at My Name Page My Name is Pet Twitter at he is พงศธรนะครับ ของผมครับ IG at IG Facebook YouTube ชื่อเดียวกันครับ Nitedgags Production Twitter และ TikTok ครับ @nitegasprod นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อของแก้มทั้งหมดรวม Twitter ด้วยนะ TikTok ด้วยว่ามา
IG นะคะ แก้ม Believe She Can Fly นะคะ อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์มา
โอเคได้
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe My Name is Pongsatorn ในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook รวมถึง Instagram ก็ไปได้ที่ @mynameshost YouTube My Name is Pongsatorn Facebook Fanpage My Name is Pongsatorn ติดตามกันได้นะครับ เจอกัน